น่ากินใช่ไหมล่ะ
ของจริงแบบที่พูด
หอมไหมโต๊ะพิซซ่าราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ น่ากินจัด
ให้มันกินแต่ของแพงๆ
นั่นดิเอาเงินมาจากไหนอ่ะ
เพื่อนกันอ่ะจะเห็นนิสัยก็ตอนลำบากนี่แหละ
เราไม่ให้แค่นี้เราผิดขนาดนั้นเลยเหรอเงินเราเราจะให้ใครก็ได้ โอ้ยพักสักทีนะเนี่ย ฟังเพลงสักหน่อยดีกว่า มึงฟังไปไหนอะ มึงฟัง ในกระเป๋าหรือเปล่า หาไม่เจอ อ่านี่ไงเจอแล้วโอ้ยเอามาใส่ไว้ตอนไหนเนี่ยว่าแต่พวกอับดุลอยู่ไหนกันนะ เอ้า นี่
อืม อร่อย
โอ้โหไม่ชวนกันเลยลงมาก่อน
วันนี้พวกนายเอาอะไรมากินกันอ่ะ
เรามากินข้าวกับหมู
อืมเขาให้คนเชียร์
อ๋อ
แล้วดูน่ะกินอะไร
ไก่กับไข่กับข้าว
อืม
เฮ้ยพวกนายกินอะไรกันอะ
ก็อาหารปกติธรรมดาธรรมดา
อืม
กินอย่างนี้ทุกวันไม่เบื่อกันเลยไง
ไม่อ่ะก็อร่อยดี
อืมนี่ก็อร่อยนะลองชิมไหมล่ะ
อืมไม่ดีกว่าพอดีว่าเราจะสั่งอาหารกินตามโซเชียลเห็นเขากินแล้วอยากกิน
แล้วนายจะไปกินอะไรอ่ะ
อืมยังไม่รู้หรอกแต่รอคิดได้ก่อนเดี๋ยวจะสั่งมาอีก
ก็อร่อยนะแค่นี้ก็อร่อยแล้ว
ใช่ของเราก็อร่อยอ่ะ
อืม
อืม
อร่อยด้วยอิ่มด้วยแค่สามสิบบาทนะเนี่ย
อืมพวกนั้นต้องอยากกินของเราแน่ๆเลยซูชิซูชิซูชิ
โอ้
ตกใจอะไรกันน่ากินใช่ไหมล่ะ อืมหอมหวานอ่าอุ้ยน่าจะไส้ทูน่านะเนี่ย ดีเนี่ยน่ากินไหม <laughs> น่ากินมากน่ากินมากนี่ดูดูครับ อืมหอมมาถึงนี่เลยเดี๋ยวพวกนายดูนะว่ามันจะอร่อยขนาดไหนจะทานแล้วนะครับอิตาดากิมัส โอ้ชิ้นแรกอืม โชยุหน่อยนึง อืม อืมต่อไปเดี๋ยวเราจะให้นายอ่ะลองดมดูนะว่ามันจะหอมอร่อยจริงหรือเปล่าเหมือนที่เราพูดไหมนี่ดาก้าดมดู เป็นไงหอมจริงแบบที่พูดไหม
หอมจริง
อ่ะอับดุลดมดู อ่ะเราให้ดมก็ได้อ่ะดมดมอ่ะ
อืม
ดมไหมหอมไหม เอ้า นั่นมันชิ้นตั้งห้าสิบบาทเลยนะ
ก็เห็นนายสาธยายอยู่ได้ก็อยากรู้ว่าอร่อยแค่ไหนอ่ะ
โอ้ห้าสิบบาทเราอ่ะเราอุตส่าห์จะกินให้อิ่มนะแท้แต่นายนั้นแย่งกินอ่ะ ชิ้นสุดท้ายละ อืมยังไม่อิ่มเลยอะ แต่ยังดีนะที่เรามีข้าวอยู่อะ
อุ้ย
โอ้โหมีแต่ของอร่อยเลย
อันนี้น่ากินนะเนี่ย
ไม่เราไม่ให้พวกนายกินแล้วกล่องเนี้ยเดี๋ยวเราไม่อิ่มอีก <laughs> พวกนายจะขำอะไรกันอะ
<laughs> กินของนายไปเถอะพวกเราก็กินของเราแล้วกัน
อืม
เฮ้ย ว่าแต่ตอนเที่ยงพวกนายจะกินอะไรกันเหรอ ถ้าเป็นเราก็น่าจะกินพิซซ่าหน้าชีสเยิ้มๆไม่แน่ก็ไส้กรอกลมควันหรือไม่แน่ก็ไก่
ไปไปไป
เออหิวแล้วอ่ะไปกินข้าวดีกว่า
บาร์บีคิว เอ๊ะหรือจะเป็นหม้อไฟดีนะหม้อไฟชาบูก็ได้นี่หว่าอร่อยดีเหมือนกันหรือจะบุฟเฟ่ดีอืมอ้าว
เออไปลองหา
เฮ้ย เอ้าพวกนายไปไหนกันนะเฮ้ยรอด้วย
เมื่อกี้แบ็คแฮมเป็นอะไรของเขาอ่ะ
ไม่รู้เดะมันจะเพ้อเจ้ออะไรสักอย่างเกี่ยวกับของกินเนี่ยแหละ
เออช่างเขาเหอะ
อืม
อืม
จะว่าไปอ่ะกะเพราหูฉลามวันนี้อร่อยมากเลยนะ
เยี่ยอร่อย
เคยลองกะเพราเนื้อกระต่ายยัง
ร้านไหนอ่ะ
ร้านเดียวกับพี่อ่ะ
อ๋อแล้วดาก้ากินอะไรมาเมื่อกี้
ก็กินไก่ทอดมาไก่ทอดกับข้าว
กินธรรมดาจังเลย
คนปกติไง
เอ้าก็มันอร่อยอ่ะ
เออ อ๋อ
เอ้พวกนั้นนี่เดินเร็วกันจริงๆเลยอะแต่ไม่เป็นไรเรานั่งกินคนเดียวก็ได้ อืม โห ร้อยห้าสิบบาทได้แค่นี้เหรอเนี่ยอืมจะอิ่มไหมเนี่ยก็ดูน่ากินดีนะแต่ถ้ากินอย่างนี้ก็จะน่าเบื่อเกินไป ไลฟ์สดหน่อยดีกว่าจะได้เพื่อนๆเห็นไงว่าเราก็นั่งกินอยู่
วันนี้อยู่เล่นกันก่อนไหม
ได้ดิ
ไม่ได้นะวันนี้อ่ะครูโฟมสั่งการบ้านเยอะมากเลยเรากลับไปทำการบ้านกันดีกว่าค่อยเล่นกันพรุ่งนี้ดีกว่า
จริงด้วยงั้นเราเล่นโทรศัพท์ดีกว่า เฮ้ย
สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับผมจะมารีวิวพิซซ่าราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันสิว่ารสชาติเนี่ยมันจะอร่อยหรือเปล่านะครับผมมามาชิมกันเลย
ดูดิเบคแฮมไลฟ์สดกินอาหารดีๆอีกแล้วอ่ะ
อืมอืม
อ่านี่นะครับเดี๋ยวเราจะลองชิมกันเลยดูสิชีสมันเยอะมากไส้กรอกด้วยนะครับ
อืม กินยั่วไม่ชวนอีกแล้ว
อืม
อืม
อร่อยมากครับทุกคนสมราคาเลย
น่ากินจัดอ่ะ
โอเคครับผมวันนี้ก็ขอจบไลฟ์เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาดูกันนะครับผมวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
หิวปะล่ะ
หิวดิ
เรามีกล้วยปิ้งอ่ะกินรองท้องก่อนอร่อยเหมือนกันนะ เฮ้ยกินดิลองดูอร่อยนะ
เอาเฮ้ยพวกนายกินอะไรกันน่ะโอ้โห
กล้วยปิ้ง
อืมหลบหน่อยนี่เราขอนั่งไปเราไป
อะไรเลยนี่
หาอยู่ตั้งนานอยู่นี่นี่เองโถ ไหนกินอะไรอ่ะไหนไหนดู อืม ไม่เอาอ่ะไม่น่ากินเลยของนายอ่ะของเราดีกว่า
อืม
เฮ้ย นี่มันไม่ตรงปกอย่างแรงเลยนี่นาเจ็ดสิบห้าบาทเรามันได้แค่นี้เองเหรอเนี่ย
ยายยายเบิ่มเบิ่ม
ให้ตายเถอะพระเจ้าลองกินดูก็ได้จะดูซิว่ารสชาติมันจะคุ้มกับเจ็ดสิบห้าบาทกูไหมเนี่ย เจ็ดสิบห้าบาท อ๋อ
เฮ้ยคำเดียวหมดเลยเหรอ
โอ้โหเจ็ดสิบห้าบาทหายไปกับตา
แต่มันก็อิ่มอยู่ในท้องไง หืม
เป็นไร
แน่ใจนะว่าอิ่มเหรอ
อืมอย่างว่าแหละอันปะติ๋วตั้งเจ็ดสิบห้าบาทจะไปอิ่มได้ไง เฮ้ย ออกดังแล้วอ่ะไปเข้าเรียนเถอะ
ไปกัน
ไป
จะรีบกันไปไหนเนี่ย
เฮ้ยทำไมช่วงนี้เห็นแฮมกินแต่ของแพงๆเลยอะ
นั่นดิเอาเงินมาจากไหนอ่ะ
เออที่สำคัญไม่เคยแบ่งด้วย
นั่นดิ
เฮ้ยพวกนายคุยอะไรกันอะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ไม่รอกันเลยรีบไปไหนเนี่ย
อืมเฮ้ยไปเข้าเรียนดีกว่าเร็ว
ไปไปกันไปกัน
เอาไปก็ได้ เฮ้ยเลิกเรียนสักที เล่นเกมหน่อยดีกว่า
เฮ้ยเดี๋ยวนะแฮมนายไปเอา item มาจากไหนอะ
ไม่บอกไม่บอก
โอ้โหมากเลยอ่ะ
สวยจัดอะ
อืม
อืม
เฮ้ยแต่ว่า item เซตนี้อ่ะเป็นพันเลยนะเอาเงินมาจากไหนก่อน
เออ
หนูอยากได้อ่ะ
ความลับความลับ
เติมกี่บาทเนี่ย
ไม่บอกอยู่ดีอ่ะ
นี่เราว่ากลับบ้านกันไหมจะได้ไปทำการบ้านวันนี้การบ้านเยอะ
เออจริงด้วย
มาไปกันไปกัน
โฟมสั่งการบ้านเยอะมาก
ไปกัน
เจอกันเจอกัน
ชนะแล้วชนะชนะแล้วอ้าว อ้าว อ้าวทุกคนทิ้งเราไปหมดเลยอ่ะโอ้โหกลับไม่รออีกแล้ว เก็บโทรศัพท์ดีกว่า เอ๊ะ เฮ้ย นี่มันจดหมายทวงค่าเทอมนี่นะ โอ้โห ลืมไปซะสนิทเลยอ่ะครูเขาให้มาตอนไหนเนี่ย แล้วค่าเทอมเราก็เอาไปใช้หมดแล้วด้วยอ่ะซื้อของกินซื้ออะไรอย่างเงี้ยจะทำยังไงดีอ่ะจะไปหาเงินจากไหนเนี่ย
เฮ้ยเพื่อนๆวันนี้เราว่างอ่ะไปเล่นบาสกันไหม
ฮะไปดิไป
ไปดิ
ไปดิ อับดุล เอ้ยส่งมาดิส่งมา ดาก้าก่อน
อ้าวแฮม
มาอับดุลเล่นหน่อยอับดุล
เฮ้ยทำไมส่งไม่มีเรี่ยวแรงเลยเนี่ย
เอ้ยอับดุลนายเป็นอะไรหรือเปล่าเหมือนนายไม่ค่อยอยากเล่นเลยอ่ะ
นั่นดิดูเซ็งๆนะมีอะไรคุยกันได้
ก็แม่เราอะดิยังไม่มีตังค์จ่ายค่าเทอมให้เราเลยพวกนายเล่นมันก่อนเลยเราไม่มีอารมณ์เล่นอ่ะ
เอ้ยงั้นเราอยู่เล่นก่อนดีกว่าไปดูมันก่อนดีกว่า
จริงด้วย
เฮ้ยอับดุลนายยังไม่ได้จ่ายค่าเทอมจริงๆหรอ
ก็จริงดิจะหลอกทำไมเนี่ยเนี่ย เขาเพิ่งให้ใบมาเมื่อวานพรุ่งนี้ต้องจ่ายเป็นวันสุดท้ายอ่ะ
เฮ้ยนี่มัน จดหมายค้างชำระค่าเทอมนี่นะ
อืม
เอ้ยแต่เราก็มีเงินพอ งั้นเราช่วยสองร้อยบาทก็ได้
เฮ้ยขอบใจมาก
อ่ะพอมีเอาไปแล้วกัน
เฮ้ย ขอบใจมากเฮ้ยแต่เรายังขาดอยู่สองร้อยอ่ะ
อืม เฮ้ย มีอยู่คนหนึ่งนี่เนาะช่วงนี้กินแต่ของแพง
เราก็ไม่มีเหมือนกันอะ
ๆเฮ้ย ตอนมีก็กินแต่อาหารหรูๆพอเพื่อนเดือดร้อนนี่ไม่คิดช่วยกันเลย
เพราะช่วงเนี้ยเราจำเป็นต้องใช้เงินจริงๆอะ เราก็คงไม่มีให้หรอก
เฮ้ยอับดุลนายขาดอีกเท่าไหร่นะ
สองร้อย
นี่สองร้อยนายไม่มีจริงๆหรอ
ไม่มีหรอก
แล้วที่กินของแพงๆล่ะฮะไปไหนหมด
เฮ้ยไม่เป็นไรหรอกเขาคงต้องใช้ตังค์อย่าไปกดดันเขาอย่าทะเลาะกันเพื่อเราเลย
เฮ้ยเพื่อนกันน่ะจะเห็นนิสัยก็ตอนลำบากนี่แหละ
เราไม่ให้แค่นี้เราผิดขนาดนั้นเลยเหรอเงินเราเราจะให้ใครก็ได้นี่
ก็รู้เงินนายนายจะให้ใครก็ได้แต่น้ำใจอ่ะมีไหม
ไม่ใจเย็นใจเย็นไม่เป็นไร มันน่าจะมีเหตุผลของเขาอยู่เราเข้าใจไม่เป็นไรใจเย็นนะ
ใช่เรามีเหตุผลของเรา นี่ไงเฮ้ย เราก็ไม่มีจ่ายค่าเทอมเหมือนกันนั่นแหละ จริงๆแล้วแม่เราให้เงินเรามานั่นแหละ แต่เราดันเอาไปใช้จ่ายฟุ่มเฟือยจนหมดเลยเราผิดเองแหละที่เราลืมว่าต้องจ่ายค่าเทอมอ่ะพวกนายจะเลิกคบกับเราก็ได้นะ
เฮ้ยอย่าพูดอย่างนั้นดิ
ก็ว่าอยู่นายไปเอาเงินมาจากไหนเยอะแยะทั้งเติมเกมทั้งกินอาหารหรู
ก็เราเห็นคนอื่นกินอ่ะเราก็เลยอยากกินบ้างอ่ะ แต่มันก็ไม่ได้อร่อยขนาดนั้นหรอก
อืมไม่เป็นไรหรอกทุกคนก็พลาดได้แหละ
ๆแล้วเรื่องค่าเทอมนายจะเอายังไงอ่ะ
เออจริงด้วยนายเก่งดนตรีนี่ไม่ลองขอทุนอาจารย์ดูอ่ะ
เฮ้ยโห
เฮ้ย
เฮ้ยเจ๋งดีนี่นายคิดได้ไงอ่ะโอ้โหนายคิดได้ไงอ่ะ
โอ้ โอ้รู้แล้วพอก่อนพอก่อนพอก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตายกันพอดีเออ
อ้าว อ้าว
เออใช่ใช่
เฮ้ยอับดุลอ่ะสองร้อยเราให้นายเลย
เฮ้ย
เฮ้ย
ให้เลยเหรอ
ให้ยืม
อ่ะ
อ่า ก็ยังดี
นี่แหละเพื่อนกันต้องเป็นงี้
ฮ่าเป็นไงล่ะเดี๋ยวฉันจะให้พวกนายอ่ะลองดมอาหารที่โหยเอาเลยเอาเลยเอาเลยขอโทษหน่อย
ครับไม่เป็นไรครับ
ลิ้นพันลิ้นพัน
วันนี้อยู่เล่นเล่นโทรศัพท์
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
ยูเล่นเลย
โอ้ ลืมไปเลยอ่ะ งั้นเริ่มโทรศัพท์ก่อนดีกว่า
ไม่ยังไม่ได้บอกเลยว่าเปลี่ยนไปเล่นพรุ่งนี้ดีกว่า
อ๋อวันนี้เราจะอยู่กันเล่น
เราจะอยู่เล่น
ไม่เป็นไรครับ
เฮ้ย ดูดิไปแคมเกนนะอ๋อขอโทษครับไปแคม
ทั้งเติมเกมทั้งไปเกณฑ์อาหารหรูๆเรานึกออกแล้ว นายเก่งดนตรีทำไมไม่ไม่เป็นเป็นตัวแทนครู
ออกมาโจะออกมาโกออกมาโปจริงจริงสิงกัน อยู่ตรงนี้อาเธอกับฉันสนุกสนานให้ฮากันไป ออกมาลอง ออกมาลุย ออกมาคุยทำได้เต็มใจ อยากให้เราทำอะไรที่แห่งไหน ก็ขอบอกมา ส่งเสียงเข้ามาหน่อย